เจอกันครั้งแรกเนี่ย จะถามว่า ไม้สามอันเนี่ยมันยาวไม่เท่ากันรู้ไหม รู้ไหมครับ
ทราบค่ะ
รู้นะ
ค่ะ
แน่นะ
ได้
ถามว่ารู้ได้ไง
ก็เห็นน่ะ
เออแล้วท่านอื่นน่ะ รู้ได้ไง
ก็เห็นจากสายตาเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วไม้อันนี้อันเดียวสั้นหรือยาว
ไม่มีข้อเปรียบเทียบก็เลยไม่รู้ว่าสั้นหรือยาว
ก็ ชา ไม่รู้ว่าสั้นหรือยาว
อ่า เพราะว่ามันอันเดียว
อ่า โอ้
อันนี้สั้นหรือยาว
ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มีอันเปรียบเทียบ
แต่แต่เมื่อกี้นี่เห็นสามอัน
อืม
ใช่
อ้าวแต่ว่าตอนนี้อันเดียว
อันนี้อันเดียว รู้ไหมสั้นหรือยาว
ไม่รู้
ที่นี่มีเปรียบเทียบแล้ว มีสองอัน มียาวมีสั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ทำไมรู้อ่ะ
เห็นไง
เห็น อันนี้ก็เห็น
แต่มันอันเดียวไง
เหมือนเหมือนเห็นด้านเดียว
แล้วทำไม เห็นแล้วอันนี้ก็เห็น อันนี้ก็เห็น อันนี้ก็เห็น แต่ไอ้ที่เห็นอันเดียวไม่มีสั้นไม่มียาวแล้วอันนี้ทำไมรู้ว่าสั้นมียาวไม่เท่ากันอ่ะ
มันมามันมาใกล้กันไง
มันใกล้กัน
มันเปรียบเทียบได้
มันมีข้อเปรียบเทียบอ่ะ
โอ้นี่ตอบตรงเลยเพราะมันมีการเปรียบเทียบ
อืม
แต่เวลาที่เห็นเนี่ยเห็นทีละอันใช่ไหม
ใช่
ใช่
ถ้าผมถามว่าไม้อันนี้สั้นหรือยาว
ไม่ไม่ทราบ
ท่านก็ตอบไม่ได้ว่า
สั้นหรือยาว
สั้นหรือยาวเพราะมันไม่มีการเปรียบเทียบ
ใช่
เอาละ ผมก็ถามว่าไม้ที่ที่ผมถืออยู่เนี่ย ทางซ้ายมือเนี่ยคืออันเดิมนั่นแหละ กับอันที่ขวามืออันที่ถืออยู่ซ้ายมือสั้นหรือยาว ท่านก็จะตอบว่าสั้น แต่ที่ท่านรู้ว่าสั้น เพราะท่านดูทีละอันใช่ไหม
ใช่
ต้องดูอันนี้ก่อน ถึงจะมาเห็นอันนี้ ท่านบอกว่าเห็น ไม่มีใครหรอกที่เห็นพร้อมกัน เห็นสองอันพร้อมกันไม่มีต้องเห็นทีละอัน ใจเราถ้าเห็น สองอันพร้อมกันได้เนี่ยเป็น เป็นเทวดา <laughs> ต้องเห็นทีละอันเพราะอะไรไม่มีใครร้องไห้กับหัวเราะพร้อมกันได้ การเห็นก็เหมือนกันการรับรู้ก็เหมือนกัน นะทีนี้พอมีสามอัน ท่านก็เปรียบเทียบแล้วท่านก็ต้องดูทีละอัน แต่ถ้าท่านเห็นอันนี้ ท่านมีความ รู้สึกไว้ในใจ ท่านเก็บไปแล้วท่านเห็นอันนี้ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับอันนี้ ท่านก็บอกว่าสั้น อันนี้อันตะกี้ยาวกว่า ถ้ายึดติดในสิ่งที่เห็น คือเห็นแล้วจำไว้ใช่ไหม แล้วยึดติดในสิ่งที่เห็น พออันใหม่ขึ้นมา กลายเป็นว่าอันนี้สั้น จากที่มันเคยยาว จากที่มันเคยยาวมันสั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือหลักสำคัญ ในการที่เราจะศึกษาเรียนรู้ สิ่งที่เป็นความจริง คือสิ่งที่ท่านเห็นในขณะนั้น ไม่ใช่สิ่งที่จำ สิ่งที่จำมันเป็นความจำไม่ใช่ของจริง เพราะฉะนั้นการทำการเกษตร ไม่มีสูตรสำเร็จ เขาบอกว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถึงเวลาต้องทำอย่างนี้นั่นคือความจำ แต่สิ่งที่เป็นความจริงที่เราจะต้องจัดการ ให้ตรงกับความเป็นจริง ไม่ถูกเขาหลอก คือสิ่งที่เห็นณขณะนั้น เท่านั้น สงสัยไหม เพราะฉะนั้นหลักในการเรียนรู้เนี่ย มีอยู่สามข้อ สังเกต เราต้องเป็นคนสังเกต สังเกตอย่างเดียวไม่พอต้องจำ จำไม่ได้ต้องจด นะเวลาเราทำอะไรเนี่ยได้ผลไม่ได้ผลต้องจดเขาบอกว่าดีแล้วมันดีจริงไหม จดไหมเปรียบเทียบไหม โดยเฉพาะที่ต้องจดมากๆคือต้นทุน ค่าใช้จ่าย บัญชีการเกษตรจดไหม ลงทุนไปเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่ หรือว่าฉีดยาไปแล้วได้ผลไหม ต้องจดแล้วเสร็จแล้วทำไงเอามาเปรียบเทียบ สิ่งที่เกิดขึ้นในการเปรียบเทียบมีแค่สองอย่างเอง คือไม่เหมือนกัน มันก็ต่างกัน ไอการสังเกตจดจำเปรียบเทียบนี่แหละ สิ่งที่เราได้จากตรงนี้ คือการเรียนรู้ที่เราเข้าไปปฏิบัติจริง นะ ถ้าเราอยู่กับของปลอมอยู่กับความจำที่เราเคยจำไว้ แต่โลกมันไม่ได้อยู่ที่เดิมนี่ วันนี้วันที่หก ตุลาคม หกตุลาคม ปีที่แล้ว กับหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่มันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
แล้วต้นไม้เราจะโตอย่างปีที่แล้วอ่ะ หรือมันโตอย่างวันนี้มันโตอย่างวันไหน มันโตอย่างวันนี้เดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นเราจะจัดการแก้ปัญหาอะไรเราต้องเข้าไปสู่ความเป็นจริงเราถึงจะได้ของจริงออกมาแต่ถ้าเราอยู่กับความสมมุติคิดอยู่กับอดีตผูกใจอยู่กับอดีตไม่ยอมปรับตัวเองให้เข้ากับความเป็นจริงในปัจจุบัน เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เริ่มต้นสังเกตจดจำเปรียบเทียบ อันเนี้ยไม่ต้องจดเลยคาถานี้เอาไปใช้ได้ทุกเรื่อง จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสังเกตจดจำเปรียบเทียบ แล้วครูที่แท้จริงของพี่น้องเกษตรกร คือต้นไม้ที่เราปลูก คุยกับเขารู้เรื่องไหม